Listen, listen, yo, yo. When I get to busting bars and rocking mics, dropping hearts, I drop the hype. I'm feeling superhuman when the beats are rocking mic.
ร้านรับทำอินโทร 2D ถึง 3D ในราคา 50-200 ทรูสามารถสั่งซื้อได้ที่เพจล่างคลิปครับผม โอเคครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับผมมาแค่เกมมิ่งวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีแคสเกมในโทรศัพท์ครับ โอเคครับอย่างแรกต้องมีโปรแกรมอัดก่อนนะครับ คนที่ขอมาก็นี่เลยครับ โอเคนะครับ เกมมาต่อ พิมพ์เข้าไปใน Play Store ว่า Mobizen นะครับแอปนี้ไม่ต้องรู้นะครับ แล้วก็แป๊บนึงครับ มีทั้ง Samsung แล้วก็ Android โอเค ก็อันนี้นะครับ นี่ครับ นี่นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้ครับ Gmail ถ้าไม่มี Gmail ก็แคสลง YouTube ไม่ได้นะครับ โอเค มาต่อกัน อันที่ต้องมีก็คือโปรแกรมอัดครับ Video Show หรือว่า KineMaster ก็ได้นะครับ โอเคแป๊บหนึ่งครับ แป๊บนึงครับ นี่ครับวิดีโอตัดต่อ โปรแกรมตัดต่อวิดีโอแล้วก็ หน้าปก Channel หรือไม่มีก็ได้ครับ แล้วก็โปรไฟล์ Channel ก็แค่นี้ครับ โอเคงั้นก็สำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ